ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ครับอ่าสำหรับคลิปนี้ครับมาพูดมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเส้นชัยครับไม่มาก็ต้องไปหามันนะครับ รางวัลครับมีไว้ให้คนตั้งใจนะครับ ขวากหนามนะครับ ทิ่มแทงก่อนผ่านพ้นไปนะครับ โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาได้ครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องคนส่งผักสเตชันฟาร์มครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องโปรแกรม เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมครับเป็นโปรแกรมของ siemens นะครับอ่านะครับ เป็นโปรแกรมของ siemens นะครับเรามาพูดคุยกันถึงเรื่องในการเชื่อมต่อสัญญาณนะครับหรือว่าเกี่ยวกับการ config สัญญาณนะครับ ท่านผู้ชมครับครับวัตถุประสงค์ในการทำคลิปนะครับเพื่อแชร์ประสบการณ์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับท่านผู้ชมครับ ครับเพื่อนำไปใช้เกิดประโยชน์นะครับเพราะเดี๋ยวนี้ครับวิวัฒนาการโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับครับเทคโนโลยีต่างๆมันก้าวไปไกลแล้วครับบางที่บาง องค์กรก็ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าที่ควรนะครับ ครับที่ผมเคยประสบพบเจอมานะครับท่านผู้ชมครับอ่าถ้ายังไงก็คลิปนี้น่าจะเป็นคำตอบหรือว่าเป็นประโยชน์นะครับเพื่อจะนำไปใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับท่านผู้ชมครับครับอ่านะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่าเราจะ ข้ามสิ่งนี้ไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับยุคนี้นะครับมันเป็นยุคโควิดนะครับยังไงก็ระมัดระวังเรื่องการดำเนินชีวิตกันนิดนึงนะครับ ครับโอเคครับก็ทำเรื่องมาพอสมควรแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องอ่าการเชื่อมต่อสัญญาณนะครับหรือว่าการ config สัญญาณนะครับ ครับ <coughs> เกี่ยวกับโปรแกรมของ siemens นะครับเป็นโปรแกรม PLC นะครับอ่านะครับเป็นโปรแกรมเวอร์ชัน tier สิบห้านะครับ ครับก็จะเป็นการ config ในระบบอ่า Profinet นะครับอ่า Profinet นะครับเชื่อมต่อสัญญาณแบบ Profinet นะครับอันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องอ่า เอาสัญญาณ Profinet เนี่ยครับมาลิงก์กับ invertor ครับอ่า ครับท่านผู้ชมครับอ่าเรามาว่ากันต่อครับท่านผู้ชมครับครับในเรื่องของการ config สัญญาณแบบ Profinet ครับท่านผู้ชมครับอ่าครับเราต้องทำยังไงบ้างนะครับเมื่อกี้ผมก็ได้เกริ่นไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับก่อนอื่นก็ อ่าเราจะต้องทำการตั้ง IP address ก่อนครับท่านผู้ชมครับอ่าเราตั้ง IP address ที่ พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กของเราก่อนครับท่านผู้ชมครับ อ่านะครับอ่านี้เป็น อ่าการเซตค่า basic เบื้องต้นเกี่ยวกับพวกโน้ตบุ๊กนะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับ อ่าการที่จะเอาโน้ตบุ๊กไปทำการเชื่อมต่อกับอ่ ตัว controller หรือว่า PLC หรือว่าระบบเชื่อม config สัญญาณแบบ Profinet นี้เราจะต้องกำหนด IP address ครับท่านผู้ชมครับครับอ่าเราไปดูกันครับว่าเราจะกำหนดยังไงนะครับก่อนอื่นท่านผู้ชมก็ให้ ทำการไปคลิกอ่า คลิกที่ Windows ครับท่านผู้ชมตามรูปภาพประกอบนี้ครับเปิด โปรแกรมขึ้นมานะครับหมายถึงว่าเปิดหน้าต่าง อ่า พี ซี ขึ้นมาหน้าต่างแบบนี้ครับก็ให้ไปคลิกที่ Windows ครับด้านซ้ายนี้ครับไปคลิกที่ Windows รูปด้านซ้ายเสร็จแล้วไปที่ฟันเฟืองหรือ Setting ครับอ่าดับเบิลคลิกเข้าไปครับท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับหน้าต่างนี้จะโชว์ขึ้นมานะครับวิธีการนะครับท่านผู้ชมครับให้เราไปทำการคลิก Network Internet ครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับนี่คลิก Network Internet ครับอันนี้วิธีการนี้ผม ทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันอาจจะทำวิธีการอื่นก็ได้นะครับ อ่าเราไม่ว่ากันนะครับแต่ผมจะใช้วิธีการตัวนี้ครับเข้าไปที่รูปฟันเฟืองนะครับแล้วก็มาที่ Network Internet แล้วคลิกเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมครับอ่ะ คลิกเข้าไปเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับให้เราไปคลิกที่ หน้าต่าง menu bar นี้จะโชว์ขึ้นมาครับหน้าต่างเมนูนี้โชว์ขึ้นมาครับท่านผู้ชมครับให้ท่านผู้ชมไปที่อินเทอร์เน็ตครับ อินเทอร์เน็ตครับท่านผู้ชมครับคลิกเข้าไปเลยครับ อินเทอร์เน็ตมาแล้วครับด้านขวาสุดของหน้าจอคอมพิวเตอร์เราหรือว่า พี ซี เราก็คือไปที่ Change Adapter Option ครับท่านผู้ชมครับอ่า คลิก Change Adapter Option นะครับ อ่าคลิกเข้าไปครับอ่ะ อ่าจะ menu bar นี้โชว์ขึ้นมาครับมีอ่าไอคอนอยู่สามตัวครับเราสนใจไอคอนที่มีชื่อว่า Ethernet ครับ ให้เราทำการคลิกขวาที่ Ethernet ตัวนี้ครับไปที่ Property ครับอ่าเพื่อจะทำการกำหนดค่า IP address ของ พี ซี หรือ Notebook ครับเดี๋ยวเราจะทำการอ่า อธิบายเกี่ยวกับการ config สัญญาณแบบ Profinet ครับอ่า เราต้องไปกำหนดค่า IP address ของ Notebook เราไว้ก่อนครับ ท่านผู้ชมครับแต่ว่าเราสนใจตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับ เราสนใจอ่าตัว อ่า ตัวอินเทอร์เน็ต Internet Protocol ครับ Internet Protocol เวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ ที ซี พี ครับตัวนี้ครับ อ่าท่านผู้ชมคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็ไปที่ดู property มันครับน่ะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ถ้าของใครยังไม่ติ๊กนะครับหมายถึงว่าถ้าของท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ทำการกำหนดก็เข้าไปกำหนดตามนี้ได้เลยครับ อ่าติ๊กคำว่า use the follow IP address นะครับแล้วก็กำหนดไปเลยครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดศูนย์ นะครับ IP address ของโน้ตบุ๊กตัวนี้คือ แปดสิบเก้า นะครับท่านผู้ชมครับอ่า submask ก็จะเป็น สอง สอง ห้า สอง ห้า ไปเลยครับอ่าตามนี้ครับไม่มีอะไรเยอะแยะไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมเมื่อกำหนดเสร็จแล้วเราก็กดโอเคครับท่านผู้ชมอ่า แค่นี้นะครับมันก็จะมี IP address ของ พี ซี ตัวนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับอ่านะครับ หลังจากนั้นก็กดกากบาทออกไปนะครับนี่คือการกำหนด IP address ของอ่า พี ซี หรือ Notebook ครับท่านผู้ชมครับอ่านะครับแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ต่ออ่าลิงก์หรือว่า config สัญญาณมันก็จะไม่โชว์ครับเมื่อเรากำหนด IP address เสร็จแล้วเหมือนเมื่อกี้ครับเมื่อเราทำการกดอ่า ต่อสาย แลนหรือว่าสาย network ปุ๊บ เครื่องหมายกากบาทนี้ก็จะหายไปครับนั่นหมายความว่า อ่า พี ซี หรือโน้ตบุ๊กของเรามันเชื่อมต่อในระบบ loop ของมันแล้วนะครับในระบบวง loop ของมันนะครับอ่าโอเคนะครับวิธีการก็ประมาณนี้ครับหลังจากนั้นก็กากบาทออกไปนะครับท่านผู้ชมครับอ่านี่คือการกำหนด IP address นะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับการที่จะไป config สัญญาณในระบบ Profinet นะครับหมายถึงว่า ไปไปเชื่อมต่อสัญญาณในระบบ Profinet นะครับท่านผู้ชมครับ กับประมาณนี้นะครับขั้นตอนวิธีการนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่า เมื่อเรา config สัญญาณเสร็จแล้วเราก็จะทำการ อัปโหลดพารามิเตอร์ท่านผู้ชมครับอัปโหลดพารามิเตอร์จากอ่า invertor FC สามศูนย์สองครับมาเก็บไว้ในโน้ตบุ๊กครับขั้นตอนวิธีการทำยังไงนะครับโอเคนะครับเราก็พร่ำเพรื่อหรือว่าคุยมาเยอะแล้วครับ นะครับเราไม่ต้องไปไหว้จอมปลวกหรือไปไหว้ต้นกล้วยครับเราพิสูจน์ให้ดูเลยครับสำหรับ
ครับท่านผู้ชมครับเรามาว่ากันต่อนะครับ เราจะทำการอ่า อัปโหลดค่าพารามิเตอร์ของ inverter FC สามศูนย์สอง นะครับผ่านระบบ Profinet นะครับอ่านะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์ MCT สิบ นะครับท่านผู้ชมครับ MCT สิบ ของ Danfoss นะครับ วิธีการและขั้นตอนทำยังไงมาไล่เรียงกันนะครับครับก่อนอื่นก็เราทำการอ่าเปิดซอฟต์แวร์ MCT สิบ ขึ้นมาครับอ่าพอเปิดซอฟต์แวร์ MCT สิบ ขึ้นมาแล้วให้เราไปทำการคลิกขวาที่ Network นะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ครับ แล้วก็ให้ไปที่ Add ครับ Add Add ครับคลิกขวาที่ Add แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น อินเทอร์เน็ตครับเลือกเป็นอินเทอร์เน็ตอ่า พี เอส ซี นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ เมื่อเราเลือกเป็นอินเทอร์เน็ต พี เอส ซี ตรงนี้ใส่เสร็จแล้วให้ใส่ชื่อ อ่าว่าเราจะใช้เป็นชื่ออะไรแล้วก็ให้กดโอเคนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ผมทำการ อ่า config ตั้งชื่อไปแล้วนะครับอ่านะครับ เสร็จแล้ว หลังจากนั้นให้เราทำการอ่าเข้าไปที่ เราใส่ชื่อไว้ครับว่าเราใส่ชื่อเป็นการเชื่อมต่อสัญญาณแบบ Profinet นี่ผมใส่ไป สี่แปดหก นะครับ สี่แปดหก นี้หมายถึงว่า config แบบ อ่า Profinet นะครับ แล้วก็คลิกขวาเพื่อจะทำการสแกน Bus Active Drive ครับ รอสักครู่นะครับตอนนี้ ทางซอฟต์แวร์ เอ็ม ซี ที กำลังสแกนหา อ่าอินเวอร์เตอร์อยู่ครับอินเวอร์เตอร์ก็จะมี IP address ของมันอยู่แล้วครับ ท่านผู้ชมครับอ่านะครับ ขั้นตอนและวิธีการทำตามนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะไล่เรียงใหม่ให้ดูอีกทีนะครับ ถ้ามีข้อข้องใจหรือสงสัยนะครับ ให้คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำการคลิก เลือกครับ คลิกขวาเพื่อทำการ Copy นะครับ ครับเรามาต่อกันอีกนิดนะครับ นี่เป็นการอัปโหลดพารามิเตอร์ของอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนนี้ผมกำลังอัปโหลดอยู่ครับ อ่า อัปโหลดทีละตัวครับมาเก็บไว้ใน โน้ตบุ๊กนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้อัปโหลดเสร็จแล้วครับขั้นตอนและวิธีการอัปโหลดนี้ปกติเลยครับเหมือนคลิปที่แล้วที่ทำเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ ครับตอนนี้เรากำลัง test run เครื่องจักรอยู่นะครับ เป็นเครื่องยกขวดน้ำนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลัง test run เครื่องอยู่นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับเรามาดูรายละเอียดหรือว่า detail ของตู้ control กันนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอ่านี่คือ ตัว controller ครับตัว controller ของ TIA ครับเวอร์ชันสิบห้าครับเป็น PLC siemens ครับท่านผู้ชมครับ ครับนี่คือรายละเอียดนะครับอ่า เสร็จแล้วก็จะมีระบบ อ่า Profinet นะครับไว้ลิงก์สัญญาณกันกับ อินเวอร์เตอร์ครับอินเวอร์เตอร์เป็นแบรนด์ของ Danfoss นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ครับอ่าอินเวอร์เตอร์แต่ละตัวนะครับสำหรับการอ่า config ด้วยระบบ Profinet นี้อินเวอร์เตอร์แต่ละตัวก็จะมี IP address นะครับ มันจะมี IP address นะครับท่านผู้ชมครับ ครับหนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดนะครับ ก็ไล่กันไปเลยครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นะครับอ่านะครับ ถ้าถ้าอ่ากรณีเช่นนี้นะครับโน้ตบุ๊กเราเราตั้ง IP address ด้วยนะครับ เราต้องทำการตั้ง IP address นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับอ่า เสียงค่อนข้างจะดังครับยังไงก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังลองครับลองโปรแกรมของอาจารย์อันอยู่นะครับ อาจารย์อันโปรแกรมเมอร์ผมเองครับ อ่านะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่ายังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมครับท่านผู้ชมครับช่วยกดไลค์กด Subscribe มะกรูดมะนาวครับ ให้ทางช่องส่งผักสเตชันฟาร์มด้วยครับ ครับโอเคครับเราก็ได้พร่ำเพรื่อมาพอสมควรแล้วครับครับขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับครับสวัสดีครับ